ว้าวบรรยากาศยามเช้าฮะสดชื่นอีกแล้วฮะเมื่อคืนนี้ฝนตกฮะที่สัตหีบเรา ที่อื่นเป็นไงบ้างฮะ บรรยากาศดีมากฮะ เช้ามาแบบ ลมพัดแบบเอื่อยๆนะเย็นๆสบายๆชมดอกไม้สวยๆฮะ แสงพระอาทิตย์ยามเช้านะกำลังเริ่มที่จะ พ้นขอบฟ้าละนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้าก็ มาจิบกาแฟสักแก้วกับน้าเล็กฮะ ชมบรรยากาศสวยๆนะ รับสาระดีๆนะ แนวทางการใช้ชีวิต แบบเรียบง่ายนะ ดูแลตัวเองให้มีความสุขนะ นี่แหละ ดูแลเรื่องตัวเองฮะ ไม่ไม่เราไม่ต้องไปดูแลเรื่องของคนอื่นนะคนอื่นเขาก็ดูแลเขาได้นะ นี่แหละเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน ก่อนที่จะไป ดูแลคนอื่นได้ สำหรับ คนที่ทำงานบริการดูแลคนอื่น อย่างน้อย ตัวเองต้อง ดีก่อนตัวเองต้อง มีพลังก่อนนะ ถ้าตัวเองยังไม่มีพลังยังไม่มีขาดแคลนโอ้ยยังขาดแคลนอยู่ มันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะไปแบ่งปันคนอื่นนะ เพราะฉะนั้น หาความสุขให้ตัวเอง นำพาตัวเองมาอยู่ในโซนที่มัน มีความสุขนะสดชื่น แล้วเราจะได้ แบ่งปันคนอื่นด้วยนะ นะครับยามเช้าวันนี้นะ น้าเล็กก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันฮะ ก็ เอาแนวคิดเอาความคิดพวกนี้ก็คือจากการทำของเราเองจากการปฏิบัติของเราเองด้วยนะเป็นส่วนหนึ่ง ก็คือทำให้น้าเล็กแล้วมีความ สุขความสบายใจเงี้ย ก็เลยอยากจะแบ่งปันนะ คือ หลายๆคนนะที่เห็นนะ ชอบฮะ ชอบที่จะไป เลียนแบบไลฟ์สไตล์คนอื่นหรือไปส่องสไตล์คนอื่นไลฟ์สไตล์เขา แล้วก็ บางคนนะ ไปคอมเมนต์ไปแนะนำเขาไปเจอคนที่ สมมติว่าคนที่เขา รวยนะเขามีเงิน แล้วใช้เงินแบบ ฟุ่มเฟือยนะ ซื้อแบบ ของที่มัน ไม่จำเป็นหรือว่าของที่เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ย ที่มัน ดูจะ ไร้ค่าสำหรับเรา แต่มันอาจจะมีค่าสำหรับเขาก็ได้เราไม่รู้ แต่เราไปคอมเมนต์นะ ไปสอนเขาไปแนะนำเขาวิธีใช้เงินน่าจะใช้เงินอย่างนั้นน่าจะใช้เงินอย่างนี้ มีความคิดดีๆไปแบบบอกเขา แต่ลืมไปว่า นั่นเป็นไลฟ์สไตล์ของเขานั่นเป็นชีวิตของเขา ใช่ไหม เนี่ยเราลืมตัวไป นะแค่คิดก็ผิดแล้วนะ อันนั้นเป็นเรื่องของเขา เงินก็เงินของเขา แทนที่เราจะไป ศึกษาว่าเอ๊ะ ทำไมเขามีไลฟ์สไตล์แบบนั้น เขาทำไมถึงเขาใช้ชีวิตได้แบบนั้น เราต้องไปเรียนรู้สิฮะเรียนรู้เอาสิ่งดีๆจากเขา มีหลายๆคนฮะ เหมือน หลายช่อง YouTube เหมือนกันนะเขามีไลฟ์สไตล์แบบโอ้โห ทำไมเขาถึงทำได้แบบนั้น หลายคนมาจากช่องธรรมดาลูกชาวบ้านธรรมดา แต่ทำไมเขาดังได้ พอดังแล้วก็มีคนติดตามเป็นแสนอย่างเงี้ย หรือบางคนเป็นล้านเลย คลิปแต่ละคลิปทำไมเขา ดังทำไมเขาปังตลอด บางคนเขา พูดก็ไม่เพราะนะ แต่คนก็ชอบ นะ อันนั้นคือไลฟ์สไตล์ของเขานะ เรา แค่ดูนะศึกษาเอาสิ่งที่ดีนะเอามาเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองว่าเอ๊ะอะไรที่มันพอที่จะเอามาพัฒนาสำหรับตัวเราได้ ตัวนั้นดีกว่า ไม่ต้องไปส่องคอมเมนต์เขาไปว่าเออไป ดูว่าเขาทำตัวไม่ดีทำตัวไม่เหมาะสมนะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ควรฮะไม่ควร นั่นคือไลฟ์สไตล์ของเขา อาจจะเป็นแบบว่า เอกลักษณ์ของเขานะเป็น signature ของเขา เขาทำเพื่อทำคอนเทนต์ก็เป็นได้นะ สิ่งที่เราทำก็คือเออเราหาแนวทางที่มันถูกต้องสำหรับตัวเองทำยังไงจะ พัฒนาตัวเองเนี่ยเอาเวลาตรงนี้มาคิดดีกว่านะ ศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะจาก หนังสือบ้างจากพอดแคสต์บ้างจาก หนังสือเอ้ย YouTube ที่เขาสอนเรื่องแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ย หรือฟังธรรมะหรืออะไรก็ได้นะที่มันทำให้เรา เกิดการพัฒนามากกว่า นี่แหละ อยากจะให้เรามองตรงนี้มากกว่า หรือบางคนเนี่ย ไปเห็นเด็กเขาเต้นอย่างงุ้นอย่างนี้นะ มันเรื่องของเขานะ เพราะว่าเด็กสมัยใหม่การเต้นท่าทางของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เรา ออกมา รำวงกันอย่างเดียวนะ ยุคสมัยนี้มันไม่ใช่ฮะ ดนตรีมาแต่ละอย่างมันไม่มีไอ้ จังหวะรำวงแล้วฮะรำวงไปก็ ไม่เข้ากับจังหวะเขานะ เนี่ย มันต้องพัฒนาไป มัน ตัวเราเองเราก็ต้องพัฒนาตามให้ทัน ทุกเรื่องฮะ อะไรก็ตาม การปลูกต้นไม้การดูอะไรอย่างต่างๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะเอาพัฒนาได้นะ มาขยันเรียนรู้พัฒนาตัวเองดีกว่า แล้วเราก็จะ ก้าวไปอย่าง มั่นคงก้าวไปอย่างเข้มแข็ง นี่แหละ ก็เป็นข้อคิดดีๆนะจากน้าเล็กนะ ซึ่งตัวน้าเล็กเองก็พยายามกันนะ พยายามเรียนรู้พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ นะ แต่เราก้าวมาถึงระดับหนึ่ง เราอยากจะแบ่งปันอยากจะ เอาสิ่งดีๆมาให้สำหรับคนที่กำลังก้าวตามกำลังเดินด้วยกัน นะก้าวไปด้วยกัน แล้วเราก็จะสำเร็จไปด้วยกันนะฮะ นะ ใครที่ อยากจะแบ่งปันอะไรดีๆน้าเล็กก็ยินดีฮะเข้าไปรับการแบ่งปันศึกษาเรียนรู้ด้วย เพราะตัวน้าเล็กเองเนี่ย น้ำยังพร่องแก้วอยู่เลย ยังต้องเรียนรู้อยู่ทุกวันนะ อย่าลืมฮะ เราต้องเรียนรู้ทุกวัน ทุกวินาที อย่าเอาเวลาไปคอยตำหนิอย่าไปคอยคอมเมนต์คนอื่นอย่าไปสอนคนอื่นนะ เริ่มต้นที่ตัวเองก่อน แล้วเราจะมีความสุข อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ